สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับรีวิวป้าย พี เค Korea นะคะ รายการนี้เป็นอะไร เดี๋ยวมาติดตามพร้อมๆกันเลย ตัวนี้รหัส พี เค สี่แปด เอ ค่ะ พี เค สี่แปด เอ นะคะ พี เค สี่แปด เอ พี เค Korea น้ำหนัก หนึ่งร้อยกิโลค่ะ ใครอยากรู้ว่างานข้างในเป็นอะไรนะคะ เรามาชมพร้อมๆกันค่ะ มา มาเร็ว โอ้ โหพอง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 มาก
อุ๊ยระวังระวังระวัง
พองมาก พี เค สี่แปด เอ ค่ะพี่คะแจ็คเก็ตสูทนะคะ หรือเราเรียกกันว่า Lady อ่า Summer เนาะ Lady Summer Jacket เป็นแบบแจ็คเก็ตสูทผู้หญิงงานเกาหลีแบบบางแต่คือแบบพองมากเลยอ่ะ ป้าย พี เค Korea นะคะ สี่สิบแปด เอ กระสอบเบอร์หนึ่งเกรด A จ้ะแม่วู้ สวยอ่ะสวยมากเลยอ่ะ สี่สิบแปด เอ อ่ะ โอ้เยอะมากเลย วิราคาถูกนะ ราคาถูก สี่สิบแปด เอ Lady Summer Spring Jacket นะ แจ็คเก็ตแฟชั่นของผู้หญิง แจ็คเก็ตแฟชั่นผู้หญิง สไตล์แฟชั่น Korea สไตล์แฟชั่น Korea มาดูงานข้างในกัน ผ้าใหม่มากอ่ะ
เยอะด้วย
ผ้าใหม่มากๆเลยอ่ะพี่สวยว่ะโอ้ สวยสวยสวย ไม่มีผ้าทวีแบบบางด้วยเธอ นี่ โอ้
คือตอนนี้เดี๋ยวตกมาแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสอง
สวยมากจ้ะแม่ อุ้ยแล้วราคาดีมาก ราคาดีมาก สวยน่ารักอ่ะ
มันต้องเรียง
สวยมากเลยอ่ะ ใหม่มากแม่ พี่พี่พี่ถ่ายรูปไปนะ อุ้ยแบรนด์อะไรบ้างอันนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันแล้วแหละ เราต้องมาดูกันแล้วแหละ แต่คือแบบเกรดเออะแม่เกรดเอ รีโมเดิลนะ สวยมากเลยอะเกรด A จากเกรด A สี่แปด A อุ้ยสวยจริงๆว่ะ คือเขาเป็นแบบแนว Summer Spring นะ เป็นแบบสไตล์แฟชั่นนะคะ ผ้าไม่หนา ฮารุฮารา สวยงามนะ เนี่ยแม่ดูสิใดๆคือโคตรสะอาดเลยอะนี่พองมากอะ พองมาก นี่ สวยสวย เยอะด้วยนะ จำนวนน่าจะ
ไม่กล้าดึงออกอะเดี๋ยว
<laughs> จำนวนน่าจะสามร้อยได้ไหมเนี่ย นะน่าจะได้นะจำนวนอะ
เยอะอยู่เยอะอยู่
เยอะใช่
ไม่ถูกอะไร
เอาหนูวางพาดไว้ สวยมากค่ะพี่ ไม่ติดเล็ก ไม่ติดเล็ก Made in Korea Made in Korea สวยแบบสวยมากสวยแบบสวยมากสวยแบบใหม่มากเออสวยแบบสวยมากสวยแบบใหม่มาก เกรด A เด้อ โอ้ เอ็ม เอ็น จี นี่แบรนด์ก็มีนะ แบรนด์ก็มี อาจจะดูบ้างไม่ดูบ้างนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะอ่ะตัวไหนที่เห็นนะ เดี๋ยวให้ดูนะ
เต็มจี
ได้ยัง
ง่าย
ไม่เป็นไร ก็สวยเลยอะ
วิซาร่าวูแมน
ซาร่าเป็นไงล่ะ แฟนฉ่ำเลยอ่ะติดติดสลับสลับกันไป สวยมากเลยพี่ สไตล์แบบคุณอันที่คุณนายไฮโซไฮเซอร์
อันนี้มันดูเหมือนไม่เห็น
เป็นแบบหุ่นค่ะเป็นแบบหุ่นถ้าเขาไม่
ซาร่าวูแมน
เออก็จะเป็นแบบหุ่นของเขา ค่ะ บอกว่ามันสวยมากเลย
เจ๊
โอ้ยสวยอ่ะสะอาดมากค่ะ สะอาด
เจอว่าเจอแล้วว่า เยอะไปด้วย
สะอาดใหม่มากค่ะสวยมากเลย สวยมากเลยสวย
โอ้ย
เนี่ยดูดิ
เรื่องอะไรกัน
สวยอ่ะ แล้วมันไม่ติดตัวเล็กอ่ะดีอ่ะตรงนั้นแบบว่า เข้ากันกับยุคสมัยดี เนี่ยดูดิ
นี่
เออติดไม่เทียบก็พอละ
นี่ร้านนี้ก็สวย
บางตัวเขาก็เป็นแบบเหมือนสไตล์แบบว่าคลุมนะ
นี่
เนี่ย
เขาติดกระดุมมาให้เราด้วยดีมาก
เนี่ย คลุมนะ เออ
ไอ้แบบบางๆใส่ไปทะเลได้ครับ
ได้ ถ้าคิดว่าไม่ร้อนนะ จริงๆแล้วเขาชอบใส่แบบสไตล์คาเฟ่กัน สไตล์คาเฟ่อะไรอย่างเงี้ย แต่สวยมากเลยอ่ะพี่ เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ ดูดิสีพันเนี่ยหวานๆน่ะโอ้ สวยมากเลยอ่ะ
ติดเบี้ยวเหรอ
พี่ตีลองดูนาฬิกานะคะเทียมบอกสำคัญค่ะ คือผ้าเขาสะอาดสะอาดแบบสะอาดมาก สะอาดมาก เนี่ยดูดิดูความสะอาด สะอาดมาก ค่อนข้างแบบใหม่อ่ะใหม่ใหม่มากๆที่ เกรด A นะคะ สี่แปด A
ติดลงมา
หนูติดเบี้ยวเนี้ย
ติดเบี้ยว
โอ้สวยว่ะสวยมากเลยพี่ดำเขียว สวยมากไม่ตายแล้ว เน้นใหม่จริงเลยอะ เน้นใหม่เน้นใหม่ เฉลี่ยถ้าจำนวนได้ประมาณสักสามร้อยตัว
เขาติดมาให้แล้ว
สามร้อยตัวตกเฉลี่ยตัวหนึ่งก็แค่สิบกว่าบาทเองนะ แค่สิบกว่าบาทเองนะที่ สิบกว่าบาทเองนะดูงาน โคตรสวยอะดูดิ เนี่ย crop อะ crop น่ารักอะ crop น่ารักมากเลยนะ สวยมากเลย
นี่ติดเรื่องใช่ไหม
อะตรงอยู่ อันนี้เดียว หนูต้องวางกระดุมให้มันตรงกัน ต้องวางกระดุมกัน
มันยาวอ่ะ
โอ้โห เลิศมาก สวยสวยสวย ตรงนี้เลยเอายกให้สองมือเลย
ยกเท้าด้วยดีกว่า
โอ้สวยจริงๆอะ แค่แนวแบบสไตล์ crop นะคือการเขาก็ครบนะคะแต่อาจจะเปลี่ยนครบไม่
ทำไมถึงแบบ
สวยๆอะสวยๆทั้งนั้นเลยอะ
สี
เนี่ยดูดิกันชอบ
พี่ทำไมคิดว่า
อ่าใช่ไหม
ในใน Forever ที่เขาเต้นกัน
อันนี้ออฟเฟอร์เหรอ
มันมันเหมือนอะเขาใส่เหมือนอะ
เฮ้ยน่ารักจริงๆน่ารักจริง
แบบแบบหยิบๆอะ
โอ้ใหม่ใหม่หาหาแบบ หาอื่นเทียบไม่ได้จริงอะใหม่มากเลยใหม่มากแฟชั่นด้วยไม่เอาด้วย โอ้ใหม่มากสวยมากเลย
นี่ใส่ยาก
บางตัวก็คือแบบยังมีตัวเชือกที่เป็นแผ่นป้ายนะคะแต่อันป้ายอาจจะหลุดอะไรเงี้ย คือมัน ใหม่จริง ใหม่จริง
ใจเสีย
คือจะว่าทางการทีเดียวก็ไม่ได้นะมันเหมือนเป็นสไตล์แบบว่ากึ่งทางการเนาะสไตล์แฟชั่น แฟชั่นนะ นี่ก็สวยเลย จริง ก็สวยเลยอะ
แบบนี้คือ
ก็จริงเลย โอ้โหรอยก็เยอะนะ
กันเล่ามัน นี่อันนี้คือแบบ
สะอาดแบบเขาไม่มีไม่มีรอยแบบว่า
สวยมากอะ
คอเหลืองหรือคราบเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยพี่ เนี่ยคอเหลืองคอเป็นรอยคราบอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่มีเลยนะเขาสะอาด
อุ้ยเขายังมีป้ายอยู่เลย อุ้ยหล่น นี่ใส่เป็นบางๆเลย บางๆ
พี่ก็สวยเลยอ่ะ ลูกไม้ก็สวยเลย ลูกไม้ดิ ก็สวยเลยอ่ะ ไม่ได้ไม่ได้ดูไม้ดิ โอ้ลายสวยๆอ่ะ ก็สวยเลยอ่ะนั่นเลย ก็สวยมากเลยอ่ะ ไฮโซมากเลย สะอาดมากอ่ะนี่ห้อนี้พี่จะหลายตัวแล้ว ที่เรา ได้ตัวมันเป็นคอแบบ สวย ดึงไปเลยที่พี่ดันเอาไว้ที่ลง ไม้ลอย งานมือจ้ะตัวนี้เป็นเหมือนคล้ายๆผ้าลินินนะคล้ายๆลินิน เอาก่อนเลย เชียวอะไร สวยๆทั้งนั้นเลยว่ะ
แน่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  แดงฉ่ำ
สวยๆทั้งนั้นเลยว่ะ
เยอะมากอ่ะ
สะอาดด้วยนะ กระดุมอาจจะมีบ้างนะคะพี่ในบางตัวที่แบบว่ากระดุมแตกเนี่ยดึงแบบหลุดอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันร้อยโลอะแล้วเขาผัดมาแน่นมาก ได้จำนวนเดี๋ยวได้ได้จำนวนประมาณกี่ตัวเดี๋ยวจะให้นะคะ ว่า
นี่อันนี้ก็สวยไม่ตาเลย เวนเดย์เวนเดย์
เออน่ารักเนาะ เป็นแบบเซ็ตลูกไม้ เนี่ย
นี่โอ้ my god
ป้ายห้อยหลายตัวเลยนะงานมือหนึ่ง
นี่เขาติดไปแล้ว
ค่าลิมิตก็มี
นี่เขาเปิด
ที่นี่อะไรหนึ่ง ที่ เก่าจริงๆเก่าจริง
อันนี้
งานเดสก์ท็อปนะ สวยมากเลย นี่โคตรไฮโซเลย
ก็ เอ๊ะติดได้
ไม่ตัว เดสก์ท็อปป้ายห้อย จำนวนเดี๋ยวเรานับให้นะ แต่คือแบบสวยแขนสั้นมีแต่ไม่เยอะนะคะ ไม่กี่ตัวที่เหลือก็คือจะเป็นแบบแขนยาวนะ แขนสั้นไม่ถึงสิบอะพี่ตั้งแต่ที่ยกมานะน้อยส่วนใหญ่ก็คือจะออกเป็นแขนยาว คนดูคนดูคนก็แบบแบบ รับเลยนะคะ ได้ที่ใช้
ดีเค
ผ้าสะอาดพี่กระดุมก็มีบ้างนะคะที่บางตัวกระดุมแตก แต่กินอยากให้พี่แบบติดใจเรื่องผ้ามากเลยอะผ้าสะอาดมาก สวยเนาะเขาเป็นแบบแนวแฟชั่นดีเนาะ
นี่
น่ารัก
ตรงนั้นด้วยตรงนั้นเลย นี่อันนี้ก็ติด
สะอาดจริงๆเลยพี่ เหมือนผ้าเขาเรียงยาวๆมาใช่ไหม
นี่ แบบ
เขาเรียงมาความใส่ของมันไม่ได้คุณต่อ
ตัวป้องกันหนวด
แต่ว่าตัดไปก่อนเออว่าเออคือผ้า
แต่ก็น้อยน้อยกว่าแบบถ้าเขาไม่เรียน
ถ้าเขาไม่เรียงมาใช่
ใช่มันจะแตกก่อน
มันแตกมากกว่า
นี่
แต่งานเขาสวยมากเลย เขาเรียงเรียงยาวๆมานะผ้า เขาวางเรียงมา
ในเรา
ค่อนข้างดีนะใส่ใจดีนะ การคัดแยกที่แบบว่าเรียงมาแบบนี้บอกว่ามันช้ามาก
มีหลายรายการเลยนะเรียงห้อง
เรียงผ้ามาดีมากเลย สวยเลย ลองได้ ตกเฉลี่ยตัวหนึ่งสิบกว่าบาทนี่ถูกมากเลยนะ
คุ้มด้วย
เนี่ยเนี่ยพี่ดูเขาเรียงผ้ามาแบบนี้นะเดี๋ยวจะให้ดูนะเขาจะเรียงผ้ามาเรียงยาวแบบนี้นะเนี่ยหัวหัวผ้าก็คือมันมาเขาเรียงมาข้อดีก็คือ
ยาว
อ่ารักษากระดุมไม่ให้ไม่ให้มันแตกหรือว่าไม่ให้มันมีแบบรอยการหักอะไรเงี้ย
นี่
คือถามว่าบางตัวมีแตกมีหักไหมมีค่ะพี่ แต่ตัวนี้เป็นรอยใช่เลย ผ้าเขาจะไม่ไม่อัดไม่ยับมาทีเดียวเรียงมาเป็น พวกงานเพื่อนหรืออะไรพวกนี้พี่ไม่ดีเลย
อืม
สวยมากมากเลยอ่ะสวยมากเลยอ่ะ
อันนี้ไม่รู้ทำเดียวเปล่า
ไม่เป็นไร
มันไม่เห็น
ได้เดี๋ยวค่อยติดใหม่ โอ้ยก็สวยเลยอ่ะ สวยมากเลยอ่ะ พี เค สี่สิบแปด เอ นะรหัสนี้
จะหมดแล้ว
สวยจริงๆ สวยจริงๆพี่สวยจริง สวยมากๆเลย งานค่อนข้างแบบ ใหม่
นี่แบบ
ใหม่ก็แบบ
ว้าว
แฟชั่นด้วยพี่ไม่ต้องกลัว
เอ๊ะ เด็
โอ้ยผ้าคำนี้สวยมาก แฟชั่นด้วยไม่ต้องกลัวเลย สวยเลย อ่ะพี่นำ ได้ยังตัวสุดท้ายได้ยัง
โอ้ตัวสุดท้าย เลิก
เอ๊ะรถหน้าเป็นไงพี่โอ้โห ตัดไปเลยป้ายนี้ไม่ผิดหวังจริงอ่ะ รหัสสี่แปด เอ แม่ รีบเลยรีบทักแชทรีบพิมพ์รหัส ซี เอส มาได้เลยอ่ะเดี๋ยวเจอกันรีวิวกระสอบรายการต่อไปสักครู่เดียวสวัสดีค่ะ